จิงไก่ป้าขันยามเสาพี่น้องอ๋อต่อสายขนาดแต่มันจักทางฮามฮามมีได้หาทางฮามไปเสียใจม่ได้แต่ตัไดไทยสบายดียามเสาพี่น้องมาหายุหากินหรือว่ามาลัดไกด่ในยามสาวมาวันนี้กะมีอยู่สามคนมีพานโตแลยค่ะบาบนมานังแต่ว่าเราแยกกันไปนะตอนนี้ ชนเอาลอยห้ามน้ำห้ามมาฝาดนนะ่ใกล้จุดยาหันหาทางห้ามไม่ได้จำเป็นต้องลอยน้ำหา้ามยังได้มาได้นะเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะ้องเชา,ามนันดิสีมีแต้มจิบนนะอนเขาได้ยินเสียงใกล้หันชึ่งน,นีนะ่แถวนี่ มันยาแล้วตอนนี้ไกไปแล้วไก่มันนอดแล้นี้แนละ้วคู่หนึ่ง มาแต่เช้าเลยมีจักทางเฮาฮก,กเลยมีแต่แตะนามมานอนกินข้าวไหางี้เขาดิกินข้าวหน้าเขาเนดิเขาเลิ้มเกี่ยวงานนามอันนี้นนไปแท้จะไม่ได้นามมัน เหมาะลงให้จงเขิงเปะยางมันกันคิดพิดแล้วถือกระบ,บกเขาป่าเสียงดังปบไก่ป่ากันอยู่นี่นะแต่ว่าเดี๋ยวจะลองต่อบึงฟังพอนแถวนี้นะน่าจะมีฟังพอนะป่าอินปิชามนี่ นิงมีท่านมันกะกูเดี๋ยวย้ายไปพ่นไหมนะ่บ่อนี้มันหิดเนา w เลยเดี๋ยวย้ายไปพ่นไหมเล่นไปเล่นมาอยู่ของพน <c oughs> ไปเชือกไก่ก่อนเดี๋ยวค่อยมาตอนไหม ของพ่อนะไก่ขันอยู่นี่ไก่ป่าเดือดว่าลายได้ไก่ป่าเลยหันเชเ่ยว จาเฮามาได้อยู่ประมาณสี่เมตรนี่แหละเน่มหามัเห็นโฮยุ่งกลายก้มทบยุ่งพอดีมันเห็นก่อนบินไปแล้วโอ้ยเสียดายเลยไก่กะไม่ได้ยิงซ้ำ มันหกคนเนี้ยจบเนี้ยหกหลายกันไก่ชื่อหลายนะไกนะ่หันเชื้อเซลนะแต่ว่ายอ่อมเฮาไม่ได้มันยู่งหก,กเลยมีแต่หนามก็หน,นามเลยหันหลายโตอยู่จุดนี้ก็ถือว่าสมควรอยู่ไก่หลาย,ยมีแต่เฮากลับไปต่อเบิ้งฟ่องฟ้อนอีกแล้วก็เลาะมือเลยนะ ของฟ้อนก็โตก็ปุดไปปุดมายิ่งก็มีท่านมันไปมันไหวพวกมันมีซึ่งเข้ยิ่งเดี๋ยวเราจะลองต่อเราขึ้นต้นไม้บ้างขึนอยู่สูงมันมีเห็ุเพราะว่ามันหกมันเลนปุดไปปุดมากยูอยาหาบาบนโต้บนเป็นเป็นได้ ก็ะึ้นกบมาเนี่ยคือว่าโบมานะต่อรอบที่สองเขาต่อรอบแรกมาไวปุ๊ยังไม่ตั้งกองลรอบแรกของพรต่อลิบไปลิบมากลิบไปลิบมากันยิ่งมนะั้เดี๋ยวหาต่อนกเขาเลาะเมื่อเลยนะไปหาเลาะไปหาทีมงานทั้พที ข่าสลายสุกคนณอยู่ที่นี่นหละของฟอนหกเข่าได้่นนะ้ำเงิว่ามีแต่น้ำนักมั้งางเพิงง่างเพิงที่ต้นไม้วิกกลับมาพอลดแต่ว่ายังบ่เห็นทีมงานเขาจะคุนจงชยัยง้างมือก่อนบร,ริเนาเลยเห็นต่ห้อยเกิบง้างเลาะตามทางนี่นะ เดี๋ยวเ่ากระิีที่รถเลาะมือพุนแล้บางที่จิบงานเขาอาจจะท้าอยู่พุนทิมงานน่าจะมือก้อนแล้วนะเขาก็าบนกนะับพานโตเวกินต่ห้อ,หอยรถขับไปก้อนเลยมาฮอดืนเลยพุดถือว่ามาครบทรี่งานยืดเดินอทาง เลยไปทนกไม้ม,มาเจอจีบคันชคันดีอยู่ด,ดีอยู่ได้ต่ชิงคันล้นนะมอนี่เดยนกอมามาไม่ตัวนั้นอนไปหวานนี่มืดมื <c oughs> มดม้อจีบกันไรกว่า

เอานกไปเต้าน้ำแล้วก็ไปรัดใกล้หามเสาน้ำก็ถือว่าบวมหวานหน้ามนี่ข้ากับกับมาแล้วแหละนกตัวนี้เอามาไม่เอามาคำว,าว่านเดี๋ยวตัวนี้เพิ่นเอาไปเต้ว่านนี่ก็มันมือบวลงหวานไานด้จะโตอ่ะไอเทมงานเขาเอามาโอ้สวัสดีสวัสดีเนี่ยได้ฮุบคู่ไปทั้งเลย ยังขับบ้านรถเดี๋ยวพี่ก็ขักข้าห้าแนวขับเลยมอดนะก็ยังยากอยู่ด้วยเนี่โปวดเลยบึ้งๆึ้งไปน้องเลยไปบึ้งโกบรถเพื่นก้อนนี่รถเต็มเอาใบไม้ได้ปกเอากระเด็นยังทำเต็มมันลังเนี่โปวดขนาดมียอมลงทึ่นเลยอไปทีมงานเขาเอามา มาทาไปป้าแล้อวะแมนถือว่าไปเลยเนาะไปเลยบอเละไปเลยเคือว่าไม่ได้กล้ามข้อมือบ้านนี่นะคือไปเลยมืออื่นะแต่ที่แล้ว่าจะไปเมื่อนี้มันไม่ได้ไปมันอนาคตข่าต้งเท่าดันหดเขามีเหลวเออแต่ยังได้กระทาทีมงานน้องขบไปมันจึงมวลแมนเลยไปไล่ก้น หลังจากที่มาแต่หาอยู่หาก,กินแกน่ถือว่าโบมานแต่กินขา้าวกินน้ำแล้วเอกมาจอบหน้าต่อนะเพราะว่าไม่ได้ออกมาหน้านี่ก็ถือว่าหลายมื้อมีว่าตลายมืนะ้อนเป็นสามทิศแล้วมังไม่ได้ออกมาคืเนเจาว่าเยอะเลิงแล้วไม่จยาข้ากากะ ้อย่าลมาเข้าปีนมีสูงพุดนี่กระดำเชื้อก็งามสูงลมถือว่ายังประมาณสามทิศจากในเกี่ยวยังท่านสุข

แต่ละปีพัดเข้าประมาณนี้ไม่ได้นั้นปีนี้มันงามแลล้มเหมืนอนเด้เมื่อน,นี้ก็ถือว่าเอามาเป้นงน้ำให้น้ำหน้าเอานะต่เลยเข้าเลื่องแล้วเกับป้งเอาจงไว้แต่ตตูมันยังทันเลืง เป่งไฮนี้มันหักกระชองเป่งใช่้งนี้อันนี้มันเหลืองแล้วก็เป่งเนาะเป่งเอาทิมยันได้ย่างน้ำเกลียวว,าว่าเกยวดาวเป่งแต่เดี๋ยวนี้ก็พอดีฮอดมือเกลียวกับพอดีแห้งพอดีก็เย็นเย็นเย็น คือว่ากลางเดินเปลี่ยนเปลี่ยนนี่เนี่ยคือบลาเอางูมาเลงเราถางเฮธอได้นี่นะแเรามีมาเอางูมาเลงเสือฮกหญ้าโป่งไม้เบไหมมันคืนเลยงูมาเปิ้งน้ำไว้มาหนี่มาครับมีได้แล้วกะลานลูกของบ้านดองคน ทุกคนคลิปนี้กับโบมี่ยังไลทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้กับจะปิดไว้ชั้นนี้แหละพอ,พอได้ใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเดี๋ยวบายทุกคน